หกเจ็ดแปดยี่สิบเดียวเก้าสิบหายไป แล้ว ให้เวลายี่สิบวิจัดให้ได้สามแถว แถวเลยเร็วหนึ่ง สอง สาม สี่ดีมากดีมากอ่าอีกแถวหนึ่งแถวหนึ่งหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกระจายไปแถวนี้ได้กระจายไปกระจายไปสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอา เอาเลยครับ ด้านหน้าแถวเรานะครับด้านหน้าแถวเรา มีกระดาษอยู่หน้าแถวแถวละอันนะครับกระดาษกระดาษเนี้ย ขาว นะครับขาว ครูให้โอกาสแค่คนละหนึ่งรอบ หนึ่งรอบ
ทีหลังอย่าเอามานะ
คนละหนึ่งรอบ นะเริ่มจากคนหน้ามาเสร็จแล้วไปต่อหลังเดินมานะครับมาวาดรูปอะไรก็ได้ ลองหันไปดูเพื่อนนี้หันไปดูเพื่อนนี้เพื่อนทุกคนเราในแถวเรา เรามีกันกี่คน ถ้าเราวาดรูปมาเริ่มเลยตัวมาเริ่มเลยเพื่อนได้วาดทุกคนไหม วางแผนดีนะใครชอบหมาวาดหมาชอบแมววาดแมวชอบอุลตร้าแมนใส่ไป นะครับชอบดาราณเดชน์คนนี้ก็รอดวาดณเดชน์ไปเลยก็ได้ นะครับจะวาดทรงเดช วาดอะไรก็ได้ใส่ไปในกระดาษนี้ต่อไป นะครับคราวนี้คนแรกเนี่ยเนี่ยคนแรกเนี่ย จะเป็นต้นเรื่องทั้งหมดสมมติโตเป็นคนแรกโตวาดรูปบ้านไป คนต่อมาต้องวาดอะไรให้มันแบบดูเข้ากับบ้านได้ ใช่ไหม คนต่อมาก็วาดอะไรใส่ไปให้เป็นเรื่องราวอยู่ในกระดาษนี้เมื่อจบกิจกรรมนี้กลุ่มนี้แถวนี้แถวนี้จะต้องอธิบายได้ว่าตัวเองวาดเรื่องอะไร นึกออกไหม นะครับจะเป็นปีศาจผีซาตานอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะครับ เตรียมเตรียมให้เวลาวาดคนละแค่สิบวินะ เริ่มวาดอะไรก็ได้
วาดเสร็จเอาปากกาไปส่งเพื่อน
วาดเสร็จวางปากกาได้เลยวางได้เลยเล่นกับเพื่อนมา เร็ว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  เร็ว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 
ใครวาดเก่งวาดรูปครูโตได้คะแนนเยอะ เร็ว
ไปไปดูไปดูไปดูเป็นแถวไว้ไปดู ต้องมาต้องมาเห็นกันแล้ววาดใส่เลย อ่าไม่มีการมาดูมีการมาดูก่อน
ไปวิ่งถอยหลังไป
ไหนไหนไหน วาดอะไรก็ได้นะวาดสัตว์วาดอะไรก็ได้วาดสัตว์วาดการ์ตูนได้หมด ได้แค่คนละรอบนะได้คนละรอบนะได้คนละรอบนะ
อย่าแซงคิวอย่าแซงคิวเข้าตามคิวเร็ว เข้าแถวให้ดีเลยครับ
ไปแถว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 
แล้ววาดเสร็จแล้วเสร็จยัง เสร็จแล้วถอยหลังไปเลยคนวาด ไหนเสร็จก่อนนะลูกยืนขึ้นนะ
ยายนี่กลุ่มนี้เสร็จแล้วนะอ่าเดี๋ยวคุณเก็บไว้ก่อนคุณเก็บไว้ก่อนคุณเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อันนี้เช็คกลุ่มเช็คกลุ่มหนึ่งเสร็จแล้ว ยายคนสุดท้ายยายเร็ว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  ยายเร็ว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  วาดอะไรเร็วคิดว่าเลย เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้กลุ่มสอง ยังมายังเนอะ มีคนเยอะมีคนเยอะรอก่อนแป๊บนึง ยังเร็ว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 รออยู่ อ้าว ฉลาดสุด ออกมา คิดว่าใครมันฉลาดสุดเก่งสุด มาใครพูดเก่งสุดมา มามามา เร็ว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  เร็ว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  ออกมาเลยมาเลยโตสุดมา เร็ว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  มาเลยมาเลยไม่ต้องอายคนเยอะแยะไม่ต้องอายอ่า ดูภาพแล้วแต่งเรื่องราวมาให้เพื่อนฟังเดี๋ยวรอให้เราเร็ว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 มาเลยมาเลยไม่ต้องอายอายทำไมคนเยอะแยะเร็ว มา มา นักกีฬา ดูภาพของกลุ่มเราแล้วแต่งเรื่องราวจากภาพ มา มาเร็วมาเร็ว มามาเลยมาเลยมาตอนนี้หายนักแสดงแล้วมาระดับซีเนียร์แล้ว ดูภาพ แต่งราวจากภาพไม่ต้องถามเขาไม่ต้องถามเขารูปอะไร ไปยืนแต่งอ่ะให้เวลาแต่งสองนาทีไปต่อไปยืนยืน ครับรูปที่เราวาดมา รูปที่เราวาดมาครับบางภาพมันไม่เกี่ยวกันเลยนะ มันไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย นะครับแต่ว่าเรามาดูว่าพี่เราจะวาดเรื่องราวออกมาว่าอย่างไรบ้างจากที่เราแต่งไปนะครับเอากลุ่มแรกกลุ่มแรกมา เราให้เพื่อนนี้ว่าเขาแต่งแต่งเรื่องว่าอะไรบ้าง
มีบ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังหนึ่งนะ
ได้เลี้ยงสุนัขไว้
ดูออกเป็นสุนัขเนี่ยตอนแรกคุณนึกว่าควาย
แล้วสุนัขได้เดินบนสนามหญ้า
นั่นแน่มีสนามหญ้าโอเคโอเค
คนก็ไม่ผ่าน อันนี้
เอาต่อต่อ
แล้วเจอ น้ำเหรอ คนสองคน
เจอคนสองคนไหนคนสองคน โอเคไอหัวหัวหัวไม่ขีดนะโอเคฮะ
ยืนอยู่ใต้ต้นไม้
อ่าฮะ
แล้วมีดอกไม้อยู่ด้วย
มีดอกไม้ไหนดอกไม้ ดอกไม้เนี่ย
อันนี้อะไร
มันเหมือนต้นถั่วงอกเลยไม่รู้อ่ะอ่ะต่อต่อต่อ
น่าจะหมด
จะหมดแล้วไอ้นี่อะไร
ไม่รู้ ไม่
หมาไม่บอก
กูเดาว่าเป็นบ่อน้ำ
คนยื่นดอกไม้ให้หมา
อ่าโอเคโอเคโอเคครับผมเอาเอาไม่ไม่
ว่าเลย
เอาลูกสอง สองมา อ่าเราให้มันดูแบบเป็นนิยายดราม่าเลยแบบยิ่งกว่าแรงเงาเมื่อคืน
ไม่ทำเลย
เออ
มีเด็กสองคน
มีเด็กสองคน
คนหนึ่งกินไอติม
คนหนึ่งกินไอติมดูออกเลยไอติมหัวเนี่ย โอเคโอเค
อีกคนหนึ่งดีใจอะไรก็ไม่รู้
ดีใจอะไรก็ไม่รู้
อะไรหรอ มีควายเดินผ่านถนน
มีควายเดินผ่านด้วยใครว่าควาย โอเคดูออกเป็นควายด้วยอ่า
มีนกยักษ์
มีนกยักษ์
ผ่านบ้าน
นก
มีคนอกหัก
คนอกหักเหรอ ดูไงอกหัก
หัวใจมันแตกสลาย
อ๋อหัวใจแตกสลายอกหักโอเคโอเคใครว่าหัวใจอกหักเนี่ย
มีหินก้อนหนึ่ง
มีหินก้อนหนึ่งไอ้นี่อะไร
ถนนไงหมาปล่อยข้ามถนน
อ๋อหมาข้ามถนน มีเขาปลูกเขาปลูกต้นไม้ไว้ เป็นต้นเงาะใช่ไหม
เดี๋ยวก็ มัน
ใช่ต้นเงาะป่ะก็เนี่ยลูกเงาะ
อันนี้พระอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
พระอาทิตย์เหรอโอ้เหมือนเงาะเลยว่ะ หมดยัง เอาหมดแล้วหมดแล้วโอเคตบมือไปหน่อย มาแล้ว ของเราทีเราคนเยอะสุดเลยกลุ่มเราอ่ะอย่าให้เสียชื่อ อ้าว
มีบ้านหลังหนึ่ง
ดังๆให้ไม่ได้ยิน
มีบ้านหลังหนึ่ง
มีบ้านหลังหนึ่ง
มีคนสามคน
มีคนไหนคนสามคน นอนตายคนหนึ่งเหรอโอเคเอา อ้าว
เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวไหนแมว เฮ้ยใครวาดแมววะเนี่ย ใช้ได้เนี่ยเขาดูออกเนี่ยใช้ได้อ้าวเอาต่อ
มีรถผ่าน
มีรถวิ่งผ่านนะ
มีนก
มีนกไหนนก โอเคมีนก
มีบ่อปลา
มีบ่อปลาด้วย
มีดาบ
ฮะ มีดาบเอาดาบมีดาบ
มีต้นไม้
มีต้นไม้ ไม่ใช่ไง ต้นไม้นี่อะไรขนมปี๊บเหรอ
อะไร ปี อะไรวะเตียงนอน
เอาเตียงนอนเตียงเตียง
พูดให้คนอื่นได้ยินเนี่ย ข้างล่างนั่งฟังอยู่ดังๆ
จบแล้วเหรอโอเคตบมือเพื่อนหน่อยครับ ทีนี้เราวาดมาทั้งหมดนะครับสิ่งที่เราวาดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการแสดงแสดงออกถึงเขาเรียกอะไรความคิดและจินตนาการต่างๆคราวนี้จินตนาการไม่จำเป็นที่ต้องออกมาแล้วคิดเหมือนกันทุกคนทุกคนมีหนึ่งหัวนะนี่หนึ่งหัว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 ถูกไหมครับเราคิดไม่เหมือนกัน เราคิดต่างกัน ใครสองหัววะ
ไม่มีสองหัว
นะครับนะครับเราคิดเหมือนกันคราวนี้รูปหนึ่งรูป รูปหนึ่งรูปก็ตีความไม่เหมือนกัน นะครับรูปหนึ่งรูปตีความกันบางรูปคุณผมมองจระเข้แต่เพื่อนมองเป็นควายได้สุดยอดมาก นะครับ บางรูปคุณผมมองเป็นเงาะแต่เพื่อนมองเป็นพระอาทิตย์โอเค นะครับมันลักษณะความแตกต่างกันคราวนี้ถ้ากระดาษหนึ่งใบนี่คือสังคมเรา ถ้ากระดาษหนึ่งใบคือสังคมเราที่เราอยู่ทุกวันนี้คือประเทศไทยไม่ประเทศไทยอ่ะเอาแค่สถาบันอะไร Pro-ed นะ ใช่ไหมชื่อ Pro-ed นะเอ่อ Pro-ed หรือบ้านเทควันโดเป็นกระดาษหนึ่งแผ่น เราคือส่วนหนึ่งที่อยากให้กระดาษนั้นเป็นแบบไหนจะออกมาภาพสวยงามเมื่อไหร่อยู่ที่เรานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
สวัสดีจ้า
ลงไปในสโมสรเราไปอวดชาวบ้านเขากูเรียนเทควันโดอยู่บ้านเทควันโดแล้วเป็นทำตัวเกเรสภาพของบ้านนั้นก็ไม่น่าอยู่ครับมันจะความสวยงามของบ้านเทควันโดก็จะหายไปถูกไหมครับเราเรียนติวกวดวิชาวิชาความรู้มีเต็มไปหมดในหัวแต่เราเอาใช้คดโกงนะครับสภาพสังคมบ้านเมืองที่เราอยู่มันก็ไม่ดีกระดาษใบนี้ก็จะไม่สวยงามเขาบอกว่ารูปทุกรูปที่เด็กวาดส่วนใหญ่มักจะมีต้นไม้ มีบ้านมีต้นไม้อาจจะมีคนที่รักที่ตัวเองรักอยู่พ่อแม่ นะครับจะไม่ค่อยมีเห็นจะไม่ค่อยเห็นเด็กคนไหนวาดภาพ อะไรอะสงคราม ที่มีแต่ความนองเลือดหายากมาก นะครับนอกจากว่าจะเด็กคนนั้นจะอยู่ในอารมณ์ feel ประมาณนั้นอะ บ้าอะไรประมาณนี้นะครับแต่โดยภาพที่ตั้งใจวาดออกมาจริงแล้วนะส่วนใหญ่จะมีบ้านมีครอบครัวที่มีความสุขมีต้นไม้สวยงามมีดอกไม้นั่นหมายความว่าทุกคนในจิตใต้สำนึกทุกคนอยากให้บ้านเมืองออกมาเป็นเขาเรียกมีความสุขสุขถูกไหมเราอยู่ที่ไหนก็มีความสุขที่นั่นนะครับ กูเลยอยากจะบอกว่ากระดาษใบนี้ให้เราคิดมันเป็นบ้านหลังหนึ่ง คิดซะว่าเราอยากให้ครอบครัวเราบ้านเราสถานที่ฝึกเรียนเราโรงเรียนเราแม้กระทั่งประเทศไทยเราเป็นยังไงเราต้องทำครับ คิดต่างไม่มีปัญหาคิดไม่เหมือนกันมองคนละอย่างไม่เป็นไม่ต่างกันไม่เป็นไรบางคนเห็นอนุสาวรีย์ไอ้นี่บอกเป็นแท่งดินสอไอ้นี่บอกเหมือนเสาโอเบลิกไอ้นี่บอกว่าเหมือนอะไรไม่รู้เกะกะเฉยอยู่กลางถนน ถูกไหมโคตรเกะกะเลยแต่ไม่ผิดครับทุกคนคิดอะไรไม่เหมือนกันมองไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าขอให้ทุกคนรักษามันสวยงามไว้ให้มันอยู่ในกระดาษที่สวยงามไว้ให้มันอยู่ในบ้านเมืองที่สวยงามไว้แล้วเราจะไม่ทะเลาะกัน นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไป โซยอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวไปโซยข้างบนกินวันเกิดใครบ้างวันนี้ เดือนตุลาวันเกิดใครยกมือ
เมื่อกี้ทุกคนได้เล่นกิจกรรมไปแล้วใช่ไหม แล้วก็รู้เป้าหมายของกิจกรรมแล้วนะ อันนี้ว่า ทุกคนเนี่ยทุกคนอยากให้ขอบคุณคุณครูโสแล้วก็ คราวหน้าเนี่ยในเทอมต่อไปหรือว่าเรามีโอกาสได้มาเจอกันอีกเนี่ยก็ จะเชิญครูโสเขามาอีกนะเพราะว่ากิจกรรมที่ที่เราเล่นทั้งหมดเนี่ยยังมีอีกเยอะมาก แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักกันด้วยถึงแม้วันนี้ ถึงแม้เราไม่เคยเจอกันเลยนะบางทีทุกวันนี้เรียนเนี่ย เทควันโดเรียนเย็น เลขก็เช้าก็จะเรียนป ห้า ห้องหนึ่งป หก ห้องหนึ่งแต่วันนี้เราก็สามารถอยู่กันได้ใช่ไหมโดยที่ เริ่มรู้จักกันมากขึ้นนะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปก็ เอ่อเราจะ
เราเราจะรู้จักกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกจะรู้เลยว่าไอ้นี่กินจุไอ้นี่มูมา
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะมีโชว์ใช่ไหมเดี๋ยวต้องเชิญครูโตขึ้นขึ้นไปดูโชว์ด้วยนะวันนี้ก็จะมีป ห้า ป หก แล้วก็จะมีเทควันโดนะครับไอ้ก่อนก่อนที่จะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราครูโตแป๊บนึงนะ เราต้องมอบในฐานะตัวเป็นตัวแทนให้แล้วกัน มอบของขวัญให้คุณครู อ่าเดี๋ยวทุกคนลุกหมดนะลุกขึ้นยืนตรงอ่ะตรงเร็ว นะแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณค่ะครูโตนะอ่าทั้งหมดอ่าขอบคุณคุณครูเลยอ่าขอบคุณครับ อ่ะนี่เป็น จะได้เป็นเอาไว้ครับผม แล้วก็คุณครูครับเดี๋ยว
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้
ให้คุณครูวางใช่ไหม
พรุ่งนี้ใครว่างไปเยี่ยมครูได้นะครูอยู่ติดอยู่เรือนจำบางขวางนะครับ เป็นพิธีกรเป็นพิธีกรอยู่เรือนจำ
แล้วเข้า เดี๋ยวเชิญครูข้างบนเอ่อเดี๋ยวป ห้าใครปห้ายกมือ
พรุ่งนี้เข้าคุก พรุ่งนี้ต้องเข้าคุก